ตอนนี้อยู่ในบ้านโบเต้ออฟฟิศของ L'Oreal แล้วนะคะ สบายมาก อยากนั่งตรงไหนก็นั่ง
เราก็รับชมวิวไปด้วยเนี่ย
ความ beauty เนาะมันผสมผสานกับเทคโนโลยีได้หมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วมันทำให้เราแบบ
เราจะมาแบบ ธรรมดาธรรมดาไม่ได้
สวยไวสวยแบบสะดวกสบาย
ถูกเพราะฉะนั้น
อาจารย์โทนี่บอกว่าผมจัสมินเนี่ยถือว่าแห้ง แต่ว่าก็ยังไม่แห้งมากเท่าไหร่ ยังอยู่ในขั้นที่พอรับได้อยู่
ผมระดับไหนเสียยังไงเราแก้ไขได้หมดนะครับ ฉะนั้นก็ให้เชื่อในแบรนด์ได้เลยครับ
เชื่อใน L'Oreal ค่ะ
Jasmine JUST-IN EP 3 พามาบุกซาลอนลอยฟ้าที่บ้านโบเต้ L'Oreal ประเทศไทย
บ้านโบเต้นะคะก็คือสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของบริษัท L'Oreal ประเทศไทย ซึ่งบริษัทของเรานะคะก็มีแบรนด์ความงาม 15 แบรนด์เลยนะมันจัสมินน่าจะใช้อยู่หลายแบรนด์นะคะไม่
ค่ะ อืม เคย ใช้ใช้อยู่หลายแบรนด์ค่ะ
ได้มีแต่ L'Oreal Paris แต่ว่ามีหลากหลายแบรนด์มาก แล้วก็เรามาตั้งสำนักงานใหม่แห่งนี้ เป็น hub สำหรับดูแล 4 ประเทศ มีทั้งไทย
ค่ะ อืม
กัมพูชา เมียนมา แล้วก็ลาวนะคะ เราก็อยู่กันที่นี่ประมาณ 500 กว่าชีวิต นะคะ
อืม
แบ่งเป็น 3 ชั้นเลย
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นสำนักงานที่ตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้พนักงานนะคะทำงานได้อย่างมีความสุข
อืม อืม
เราก็เลยให้ความสำคัญเรื่องของการดีไซน์ เราเลยมีคอนเซปต์ว่าบริษัทแห่งนี้คือการที่นำความงาม beauty มารวบรวมกับเทคโนโลยี เพราะบริษัทเราอีกส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นทำงานทางด้าน Beauty Tech ด้วยค่ะ
ค่ะจุดเด่นของบริษัทเนี้ยค่ะของออฟฟิศใหม่ตรงเนี้ยมันคืออะไรคะพี่
คืออะไรใช่ไหมคะ จะบอกว่าเรานั่งทำงานที่ไหนก็ได้เพราะว่าเป็น
ค่ะ
hot desk นะคะ มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนบรรยากาศได้ แล้วก็มีที่ที่ให้พนักงานเนี่ย มาเปลี่ยนมุมในการทำงาน ห้องประชุมรูปแบบเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องประชุมเดิมๆนะคะ เรามาคุยกันเหมือนทำงานอยู่ในคาเฟ่
อืม
แล้วก็แบบเบื่อๆใช่ไหมคะ เปลี่ยนมุมไปนั่งโซฟาก็ได้ หรือว่าเดินไปเจอเพื่อนห้องอื่นก็ได้ ที่สำคัญคือเราอยู่ที่นี่กัน 3 ชั้น เรามีทั้งหมด 4 แผนกนะคะ แล้วก็มีแผนกส่วนกลางอีก ก็คือหลากหลายแผนกมาก แต่ก่อนเราไม่มีโอกาสได้เจอกันบ่อย เพราะว่าอยู่คนละชั้น ตอนนี้ถึงอยู่คนละชั้นก็จริง แต่เรามีพื้นที่ส่วนกลาง แล้วก็มีบันไดที่สามารถเดินขึ้นลงเจอกัน แล้วก็สามารถที่จะพบปะแล้วก็ใกล้ชิดกันได้มากขึ้น
บรรยากาศมันก็เลยดูแบบเป็นกันเอง flexible แบบยืดหยุ่นไม่ซีเรียส
ใช่เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าเหมาะกับคนรุ่นใหม่อะพี่ว่าคนรุ่นใหม่น่าจะชอบแนวนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่เปิดกว้างในเรื่องของการเป็นสไตล์ของตัวเอง
อืม ค่ะ
พนักงานถ้าสังเกตเนี่ยจริงๆเขาจะแต่งชุด ประมาณไหนอะไรเป็นสไตล์ของเขาเองมาก็ได้
อืม
เราไม่ได้มีกฎระเบียบ แล้วก็ทำงานเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูง เพราะนอกจากมีออฟฟิศนี้เขาอยากมาทำงานก็จริง แต่ว่าเราให้เขามี work from home ได้สัปดาห์ละ 2 วัน
อืม อืม
โดยที่ไม่ fix วันนะคะ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็ตกลงกับหัวหน้างานว่าสัปดาห์นี้อยากจะ work from home ทำงานที่บ้าน 2 วันวันไหน
อืม
จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ อยากเข้ามา 5 วันเลยก็ได้ หรืออยากใช้ 2 วันเลยก็ได้ค่ะ อันนี้เป็น 1 ส่วน
พอฟังมาถึงตอนนี้นะคะ หลายคนอยากทราบแล้วว่า L'Oreal ต้องการสเปคพนักงานแบบไหนเผื่ออยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ L'Oreal ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ พี่พูดคำว่าคนรุ่นใหม่ค่อนข้างจะเยอะเนอะแต่จริงๆเราไม่ได้หมายความถึงอายุนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ย ยอมรับคนทุก กลุ่มและทุกช่วงอายุ แต่ความรุ่นใหม่ในที่นี้หมายความว่าต้องเป็นคนที่ทันโลกนะคะเป็นคนที่พยายามที่จะพัฒนาตัวเองเรียนรู้กับสิ่งที่อะไรใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะเราอย่างที่เรารู้เนอะจัสมินโลกมันเปลี่ยนไปตลอด ถ้าเราตามไม่ทันแล้วทำอะไรยาก อันนี้เป็นส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนต้องเปิดใจและพยายามอยากจะเรียนรู้นะคะนี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะที่ L'Oreal เราชอบทำอะไรที่เราเรียกว่า test and learn
อืม
อะไรใหม่ใหม่มาเราชอบลองเรียนรู้ทดสอบเพื่อจะได้พัฒนาทำอะไรไปก่อนคนอื่น อันที่สองก็คือต้องเป็นคนที่มีเรียกว่าความเป็นเจ้าของกิจการนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่มีใครที่มา เรียกว่าจ้ำจี้จ้ำไชของเราทุกเรื่อง
อืม
เวลาเราทำอะไรโปรเจกต์สั้นหนึ่งมันเป็นเหมือนโปรเจกต์ที่เราดูแลอุ้มเป็นลูกของเรา อันนี้เราก็ต้องมีความเป็นเจ้าของกิจการ ดูแลแบรนด์ของเรา ดูแลโปรเจกต์ของเรา ด้วยตัวเราเองในการคิดว่าจะทำยังไงให้ดีทดสอบอะไรต่างๆนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะต้องมี mindset ในส่วนนี้ค่อนข้างสำคัญ
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่เราเน้นย้ำนะคะ นอกจากเรื่องของการเรียนรู้อะไรต่างๆ แล้วก็คือเรื่องของ จริยธรรม
ค่ะ
ethics
อืม
นะ เพราะทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ มีความสำคัญมากๆนะคะ
อืม
เราเนี่ยเน้นย้ำในเรื่องของจริยธรรมมานานแล้วนะคะ แต่ไม่ว่าจะเรียนรู้จะทดลองอะไรใหม่ๆ การทำ marketing อะไรทุกอย่างเนี่ย สุดท้ายมันต้องมีกรอบทางด้านจริยธรรมนะคะ
ตอนนี้มีตำแหน่งงานอะไรใหม่ๆไหมคะอย่างใน L'Oreal เอง
มี
อยากให้ช่วยแบบยกตัวอย่างนิดนึง
เยอะเลย มีหลายอันเลยตลอด แต่บริษัทเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของ Sales and Marketing เยอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีตั้งแต่ O ออนไลน์ออฟไลน์นะคะ O plus O
อืม
แพลตฟอร์ม หรือว่า Social Manager อะไรเงี้ยเขามีหลายงานเปิดตลอดนะคะ
อืม อืม
อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะทำงานกับทางแบรนด์ภายใต้แผนก
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกเรามี
อืม
15 แบรนด์ 4 แผนก
อืม
ฉะนั้นโอกาสทำงานที่นี่เนี่ยไม่เบื่อแน่นอน บางทีเราทำไป 1 แผนก เปลี่ยนแบรนด์ก็ดีนะคะ
อืม
หรือว่าเปลี่ยนในการดูลูกค้าก็ดี เพราะเนื่องจากว่าลูกค้าเราก็มีทั้งห้างร้านนะคะมีทั้งแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้ social commerce
ค่ะมาแรงอืม
ก็เยอะเนาะ ค่ะ สนุกแน่นอนที่นี่นะคะ
อืม
มีเว็บไซต์เดี๋ยวจะฝากแปะลิงก์ให้เป็นเว็บไซต์ Career ของ L'Oreal แบบเปิดดูได้ตลอดเลยจัสมินว่า
ได้เลย ได้ค่ะ
อะไรเปิดณตอนนี้ค่ะ
ใครสนใจก็ จบคลิปนี้ รู้แน่นอนว่ามีตำแหน่งไหนบ้างนะคะอยากให้พี่หญิงพูดถึงเรื่องของ L'Oreal for the Future ทิศทางต่อไปของ L'Oreal มันจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ L'Oreal for the Future เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในโปรแกรม
อืม
ที่เราทำทั่วโลกตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
ค่ะ
ของธุรกิจ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ตั้งเป้าในเรื่องของความยั่งยืน แต่ L'Oreal เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นบริษัทที่ ชอบทำอะไรที่สุดตลอดตั้งเป้าก็ต้องเหนือตลาด <laughs> นะคะทำอะไรต้องทำให้ดี
ค่ะ อืม
ตั้งเป้าว่า ปี 2030 สูตรจะต้องมาจากส่วนผสมที่มาจาก
อืม
ธรรมชาติ bio base นะคะ
ค่ะ
เป็นหลักก็คือ 92% ต้องมาจาก
อืม
bio base นอกจากนี้ packaging เป็นส่วนสำคัญเนอะจัสมิน
ค่ะ
ก็มีการตั้งเป้าว่าพลาสติก packaging ของเราเนี่ยปี 2030 จะต้องมาจากพลาสติกรีไซเคิล 100% หรือต้องมาจากวัตถุดิบที่เป็น
อืม
bio base หรือมาจากธรรมชาติ เนื่องจากว่า ความสำคัญของผลิตภัณฑ์ความงามก็คือ ต้องดูดี
อืม
โดยเฉพาะแบรนด์ที่เป็น Luxury เนอะ Counter Brand ฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะ packaging แค่มาจากรีไซเคิลแล้วขายได้ ต้องดูดีด้วยและที่สำคัญคือใช้งานสะดวก
อืม อืม
และทำให้สูตร กับ packaging เนี่ยไปด้วยกันได้ มันจะได้รักษาเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพความปลอดภัย
อืม
นะคะก็อันนี้ก็จะเป็น 2 อันหลักที่เหลืออื่นๆเนี่ยก็เป็นการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการลด CO2 นะคะที่โรงงานการขนส่ง แล้วก็ในเรื่องของออฟฟิศสำนักงานต่างๆ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการดำเนินกิจกรรมเรื่องของ Marketing นะคะเช่นเวลาที่เราไปทำ
ค่ะ
shelf อะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนมันจำเป็นที่ต้องใช้ material เยอะ ก็ต้อง ดีไซน์และก่อสร้างแบบ Eco นะคะ ก็จะมีguideline มาว่าทำยังไง material แบบไหนที่เรียกว่า Eco นะคะ หรือออฟฟิศนี้เหมือนกันในการสร้างนะคะ
ค่ะ
ในการดูเรื่องของระบบไฟ material อะไรต่างๆ เราก็ตาม
อืม
guideline ตรงนี้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่หญิงมากๆนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องขออนุญาตพี่หญิงเข้าไปดูออฟฟิศของ
ค่ะขอบคุณค่ะ
L'Oreal บ้านโบเต้นะคะ ตอนนี้อยู่ในบ้านโบเต้ออฟฟิศของ L'Oreal แล้วนะคะ พี่หญิงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง เพราะว่าเป็นพี่เนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เนจะทำหน้าที่เป็นไกด์พาจันมินทัวร์ที่บ้านโบเต้ใช่ไหมคะ
ได้เลยยินดีมากๆ
อ่ะเริ่มจากจุดแรกไหมคะ
เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เราจะเรียกว่าเป็น L'Oreal for the Future Corner นะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยครับเป็นต้นมอส
อืม
ซึ่งเป็นมอสจริง เราในที่บ้านโบเต้แห่งเนี้ยครับเราจะใช้ต้นไม้ดอกไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นของจริงทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีเป็นแบบต้นไม้ปลอมหรืออะไรทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
เช่นเดียวกับกำแพงนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ในบริเวณที่เป็น
อืม
Product ตรงเนี้ยก็จะเป็น
ค่ะ
Product ที่ทางพี่หญิงมีได้คุยกับทางคุณจัสมินไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเป็น
ค่ะ
Product ที่เป็นแบบรักโลก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัตถุดิบ
อืม
bio based ingredient หรือแม้จะเป็นตัว
ค่ะ
packaging ก็ตาม
อืม
อย่างเช่นตัวเนี้ยครับจะเป็น La Roche-Posay ที่เป็น Eco Tube เนาะก็จะเป็นเหมือน
ค่ะ
ตัว packaging ที่เป็นคล้ายๆกับ เป็น cupboard ครับเพราะฉะนั้นก็คือจะ ไม่
อืม
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นต้นใช่หรือแม้กระทั่งตัวสุดท้ายตรงเนี้ยครับที่เป็นลังโคม
อืม ค่ะ
ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่เป็นแบบ Luxury Product ก็ตาม
อืม
แต่เราก็มีเป็นผลิตภัณฑ์ refill ให้ เพราะฉะนั้นขวดสวยอยู่แล้ว
อืม
เราเปลี่ยนแค่ไส้ด้านใน
อืม
เราก็จะไม่ต้องมีการแบบทำลายขยะที่เป็นตัว
อืม
packaging ด้วย
ก็คือสวยอย่างเดียวไม่ได้จะต้องรักโลกด้วยเทรนด์สมัยนี้เนาะเชื่อ่ว่าหลายๆคนน่าจะเคยใช้
ครับ รักโลกด้วยใช
product ของ L'Oreal หลายๆอย่างเนาะ
นะครับ
โอเคจุดต่อไป
จุดต่อไป
มีอะไรบ้างคะ
ไปกันต่อเลยครับก็ถ้าเราหันหลังกลับไปครับถ้าเราหันหลังกลับไป
อุ้ย อ่ะหันหลังนี้เนาะ
อ่าหลังก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงาน ที่อย่างที่พี่หญิงบอกไปเมื่อสักครู่เราไม่มีเจ้าของโต๊ะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
วันนี้ฉันอยากนั่งทำงานตรงนี้นั่งได้เลยใช่เรามีอุปกรณ์พื้นฐานไว้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดหน้าจอมอนิเตอร์
ก็นั่งได้เลย อืม ลองนั่งได้ไหม
นั่งได้สิคะเชิญเก้าอี้ของเรานะคะจาก Herman Miller
อ่ะลองลอง อ่ะลอง เออ
ลองหน่อยนั่งสบายพอไหมฮะ
อุ้ยนั่งแล้วก็นุ่มเลย สบายมากอยากนั่งตรงไหนก็นั่ง
เราก็รับชมวิวไปด้วยในเวลาเดียวกันตอกแตกตอกแตกตอกแตกเออเอาวิ
ใช่อ่ะสมมุติพิมพ์ อุ๊ย วิวสวยอ่ะวิวเมือง
ผู้ชายหล่อหรือเปล่า
อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าไกลเก
<laughs> มองไกลไปนิดินึง
นสายตายาวเกินอันนั้น อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเออเลิศน่ะพี่เน
ใช่ใช่ ก็จะเป็นอะไรทำนองนี้ครับเราขายเครื่องสำอางเนาะเราขาย
ค่ะ
skincare product เนี่ยครับต้องอยู่ในจิตใจของเราตลอดเวลาเช่นเดียวกัน
อืม
product ก็จะถูกวางตกแต่งตามบริเวณต่างๆของที่ทำงานของเรา
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็
แต่เราหยิบมาใช้เลยได้ไหมหรือว่าไม่ได้โชว์เฉยๆ
หยิบไม่ได
อ๋อโชว์เฉยๆ
้เราแนะนำว่าวางไว้เฉยๆดีกว่าเราอย่าหยิบกลับบ้านเลยเนาะ
อ๋อโอเค อืมนึกว่าแบบอุ๊ย
อืมไม่ได้
ผิวแห้งมาใช้ไม่ได้
จากสระผมไม่ได้
ไม่ได้อ่าโชว์เฉยๆให้มันดูแบบเอ้ยเป็นสภาพแวดล้อมในการทำงานอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ไม่ได้ โชว์เฉยๆใช่ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่
ค่ะ
งเขาเรียกว่าอะไรดี อีกหนึ่งพื้นที่ที่เราอยากแนะนำมันคือ phone booth คือจริงๆจะเป็นทั้ง ห้องประชุมขนาดเล็กแบบสำหรับสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะเข้าไปคุยโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะหรือถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะ
ค่ะ อืม
ห้องนี้ก็เข้าได้ เชิญค่ะคุณจัสมิน
อ่ะลอง
แล้วเดี๋ยวล็อกเลย ไม่ต้องออกมา
แล้วก็ เฮ้ย
เห็นไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวระหว่างเขาพูด
ติดต่อจากไหนคะ
เราก็จะแทบไม่ได้ยินเสียงเขาเลยครับ เขาจะกรี๊ดดังขนาดไหนก็ไม่มีใครได้ยิน หรือโกรธใครเข้าไปกรี๊ดตรงนี้ก็ได้เช่นกัน เห็นไหมไม่ได้ยิน เออ
ได้ยินไหมคะ
ไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินใช่ไหมเหมาะกับหนูมากเพราะว่าหนูเสียงดังเวลาคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย เหมาะนะ
ห้องปลดปล่อย
แล้วก
อ๋อ็
อีกโซนคือจริงๆโซนเนี้ยครับจริงๆเราจะเรียกมันว่าเป็น
ค่ะ
Le Café
อืม
กึ่งกึ่ง working cafe แหละครับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่อยากทำงานที่โต๊ะเบื่อแล้วก็มานั่งชมวิวตรงนี้
ก็มานั่งตรงนี้
หรือเป็น collaborative ตรงนี้ก็คือนั่งพูดคุยร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน
อืม มุมดีมากเลยนะเห็นตึกมหานครใช่ไหมคะ
ถูกต้องตึกมหานครเลย
เอ้ย มุมแบบวิวแบบหลักล้าน
ใช่ ไหน plan ไปมหานครหน่อยไหมคะ อ่า อ่า
เอ้ย
เออ
อันนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์เหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นจริงๆเราจะมีตู้ล็อกเกอร์ให้กับพนักงานทุกคน
อืม
โดยที่แต่ละคนก็จะมีนะครับมีรูปภาพติดไว้เนาะ
ค่ะ
ตู้ของใครของมันเราสามารถเก็บสิ่งของมีค่ารวมไปถึงสิ่งของสำหรับแบบทำงานในแต่ละวันไว้ในนี้ได้
อืม อืม อืม
ทุกคนจะมีล็อกเกอร์เป็นของตัวเอง
ไม่ต้องแบบแบกไปแบกกลับ
ไม่ต้องแบกไปแบกกลับใช
อืม่ ก็แบบอำนวยความสะดวกด้วย
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เรามีเยอะมากที่นี่คือห้องประชุม
ค่ะ อืม
ที่นี่เรามีห้องประชุมทั้งหมด 30 ห้อง
เยอะมาก
คือถ้าจากที่งานที่ทำที่ออฟฟิศเก่าของเราอะครับ
ค่ะ
ปัญหาของเราก็คือเรามี ห้องประชุมค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเราเลยนำ
ค่ะ
pain point นั้นมา
อืม
ปรับที่ทำงานแห่งนี้ให้มีห้องประชุมสำหรับทุกคน
อืม อืม
มากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วเวลาที่เราอยากจะใช้ห้องประชุมเนี่ยเราต้องมีจองอะไรก่อนอย่างนี้ไหมคะ
มีครับเราสามารถจองผ่านระบบของ ผ่านอีเมลได้เลย จริงๆเราแบบเหมือนเลือกห้องผ่านอีเมลทำทุกอย่างออนไลน์ได้หมด
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นพอเราจองเสร็จปุ๊บเราก็เพียงแค่มาเช็คอินหน้าห้อง
อืม
แล้วพอเรามาถึงปุ๊บเราก็แค่ reserve เลือกเวลาที่เราจะ end time ของประชุม
อืม
สมมุติเรา end time 10:45
ค่ะ
เรา reserve ปุ๊บ เรียบร้อยมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเห็นไหมครับพอเป็นสีแดงปุ๊บเราเข้าใช้ห้องประชุมได้เลยใช่
อืม แล้วก็เข้าไปถ่าย อืม
ใช้เสร็จแล้วเราก็เพียงแค่ manage แล้วก็ check out
เช็กเอาท์
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวห้องมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวพร้อมใช้สำหรับคนถัดไป
อืม สะดวกสบายมากๆที่นี่
แน่นอน ใช่
แต่ว่าเราต้องเงียบๆนิดนึงนะเพราะว่าวันที่เรามาถ่ายเนี่ยมีคนทำงานจริงๆนะคุณผู้ชม
โดยปกติใช่ใช่ เราก็เลยเหมือนกำลังกระซิบกระซาบแล้วก็นินทาคนกันอยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเปล่านะคะ
อืม <laughs> ไม่ได้นินทานะคะ
เราแค่ของเงียบไว้แป๊บหนึ่งเท่านั้นเอง่
ใช เอ๊ะเราวนมาข้างหน้าปะคะ
เชิญค่ะ ใช่ครับตอนนี้เราวนมาข้างหน้าแล้วเรียบร้อยซึ่ง
อืม
<coughs> พอเราวนมาข้างหน้าแล้วเนี่ยครับเราก็จะเจอกับ Beauty Tech
อื
อย่างที่พี่หญิงเล่าไปเนาะว่าออฟฟิศเนี้ยเป็น
ค่ะ
beauty ผสมกับเทคโนโลยี
อืม อืม
แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราเหมือนให้ความสำคัญมาโดยตลอด
ค่ะ
เราไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะเป็นแบบ device หรืออะไรแต่เราให้ความสำคัญทั้งในแง่ของการ
อืม
diagnosis ก็คือการวิเคราะห์ รวมไปถึงตัวที่เป็น
อืม
device ที่เป็น tools ต่างๆ
อื ม
เรามีทั้ง beauty tech for all และ beauty tech for each เรามีทั้ง personalized beauty tech เรามี beauty tech แทบจะครบทุกๆใช้คำว่าอะไรดี
อืม
ทุกๆความต้องการที่ผู้คนต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จริงๆเราปกติเราจะต้องเชื่อมต่อแอปอะครับ แล้วสมมติวันเนี้ยเนใส่เสื้อสีเหลืองเนาะ
อืม อืม
เราถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง ตัวแอปมันก็จะวิเคราะห์ให้ว่าวันเนี้ยลิปสติกที่เหมาะกับเนเป็นสีอะไร
อืม
พอมันเสร็จปุ๊บมันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ มันก็จะผสมให้เรา แล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็น3เฉดสีที่เราสามารถใช้พู่กันนะครับปาด
อืม อืม
เราก็ทาได้เลย
ก็เหมาะกับลุคของเราในแต่ละวัน
เหมาะเลยวันนี้ รวมไปถึงเสร็จปุ๊บออกไปข้างนอก เอาไปได้เลย
อ๋อหยิบ
เป็นลิปสติกของวันนี้
อ๋อพกพาได
พกพาได้เลยถูกต้อง
้ โอ้ my god เหมาะกับเรา
Oh my god ไหมฮะ Oh my god เนาะ Oh my god
แบบเผื่อเติมระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วเราก็จะมีไส้ด้านล่างเนี่ยครับที่สามารถเปลี่ยนสีได้
อืม อ๋อเปลี่ยนสี
เราจะสามารถแบบเปลี่ยนไส้ข้างในได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เหมือนคล้ายๆเราเล่นศิลปะผสมสีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็เป็นศิลปะผสมสีแบบที่มีโลโก้
อืม
YSL Beauty
โอเค ก็ไม่ธรรมดาสมมง
yeah
Beauty Tech Thailand
จริง หรือถ้าเกิดว่าสมมติว่าน้องจัสมินเป็นคนที่ใช้รองพื้นตัวเนี้ยจากลังโคมก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยสามารถเลือกสีผิวรองพื้นที่เหมาะสม
ค่ะ อืม อืม อืม
เป็นเฉดที่ถูกต้องไม่น่าลอยไม่น่าเทาได้ประมาณนี้ครับ
อืม อืม มีลูกเล่นน่ะมากมาย
ใช่ เราไม่ได้มาเล่นๆนะคะเวเนเขามีลูกเล่น
อืม เพิ่งรู้ว่าแบบ ความ beauty เนาะมันผสมผสานกับเทคโนโลยีได้หมดเลยแล้วมันทำให้เราแบบ
ใช่ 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 เราจะมาแบบ ธรรมดาธรรมดาไม่ได้
สวยวายสวยแบบสะดวกสบาย
ถูกเพราะฉะนั้นคนทำงานที่นี่ก็คือจะต้องมี passion ด้าน
อืม
beauty
อืม
แน่นอน เพราะเราแบบสนุกสนานกับทุกอย่าง
ตรงนี้ก็เห็นว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของบ้านโบเต้เป็นบันไดที่ทะลุออฟฟิศทั้ง3ชั้นเลย
ใช่ จริงๆตรงนี้เราเรียกว่าเป็นเหมือนหัวใจของออฟฟิศแห่งนี้เลยครับ เพราะว่ามันจะเป็นบันไดที่ทะลุ3 ชั้นของเราเข้าด้วยกันเนาะ
ค่ะ อืม
เป็นบันไดที่เราจะได้พบเจอผู้คนมากมาย
อืม
ระหว่างการเดินสวนขึ้นสวนลงอะไรประมาณนี้
อืม อืม พบเจอผู้คน
ใช่ พบเจอความรักหรือเปล่าเอ้ย
ตอนเช้าๆโอ๊ย
พบเจอความรักแล้วหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น <laughs> หรือจริงๆ
มองตาก็รู้เลยเหรอ
อีกอย่างหนึ่งที่เขาว่ากันว่าบันไดเนี้ยก็คือยิ่งขึ้นยิ่งรวย
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
เดินขึ้นกันเลยดีไหมคะ
อ่ะเดินเดินได้เลยค่ะ
อ่ะ
มันเดินยิ่งขึ้นยิ่งรวยมันยังไงคะ
มันยิ่งขึ้นยิ่งรวยก็คือมันเป็นบันไดที่แบบเห็นจากเห็นสีเห็นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งก็คือเรื่องของความ
ค่ะ
จริงๆเราอยาก encourage ให้พนักงานทุกคนเดินขึ้นบันไดแหละเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบถ้ายิ่งเดินขึ้นก็ยิ่งรวยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ้าว อืม อืม
นะครับเราก็จะแบบเป็นบันไดที่เราจะแบบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งของเรา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งชั้นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง บริเวณที่เป็นออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าบริเวณขวามือตรงนี้
อืม ค่ะ
ก็จะเป็น อย่างที่เนี่ยแจ้งไปเหมือนข้างล่างมันจะเป็นเรียกว่าเลอคาเฟ่ก็คือเป็นอีกหนึ่ง
อืม
working cafe แหละเป็น space ที่เราสามารถมานั่งทำงานพักผ่อนหย่อนใจมีกาแฟมีน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรายังมีมุม
อืม อืม
คล้ายๆเป็น art wall ละกันครับเป็นงานศิลปะที่เรา
อืม
ร่วมมือกับคุณนักรบบุญมนัส
อืม
เนาะในการรังสรรค์ภาพศิลปะให้กับเราในออฟฟิศเนี่ยครับจะเห็นหลากหลายภาพเลย
อืม
จะมีทั้งภาพนี้ภาพตรงนู้นอะไรเงี้ยครับโดยที่เขาก็จะนำภาพของเรา
ค่ะ
ที่เป็นภาพของ L'Oreal เนี่ยครับ ไปแฝงความเป็นไทย น้องจัสมินลองทายดูไหมครับมีตรงไหนบ้างเห็นอะไรเด้งออกมาบ้าง
มีวัดอรุณใช่หรือไม่หัวลำโพง
เห็นหมาก้านกล้วยไหมครับ
อ๋อ
เห็นกางเกงช้างไหมครับ
อาเลิศ
เราจะเริ่มเห็นไปเรื่อยๆหรือแม้แต่ตัวนางแบบตรงนั้นที่ใส่ผ้าถุง
บ้านทรงไทยใช่ไหมก็อืม
ใส่ชฎา และถ้าสังเกตดีๆมีคำว่า
อืม
L'Oreal อยู่ในนี้
อืมค่ะ
LOREAL
อ๋อ โอ้ยศิลปะมันลึกซึ้ง
งงกับเขาอยู่เหมือนกันนะ
<laughs>
ค่ะ
สวยงามค่ะ
มุมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราจะเห็นในทุกวันเดี๋ยวจะมีคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือเราต้องการอยากเปิดให้ออฟฟิศแห่งนี้เป็นออฟฟิศที่ทุกคนได้แบบ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแหละ
อืม
เราเลยต้องมีแบบหลากหลายมุม
ตอนนี้พี่เนยกำลังจะพาจัสมินไปที่ L'Oreal Academy ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจากที่เห็นฉากหลังเปลี่ยนไปแต่เรายังอยู่ในตึกเดิมนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น
ค่ะ อืม
32 ตรงนี้เราจะมีเป็นสิ่งที่เรียกว่าห้อง
อืม
Live Room Live Streaming Room
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น อย่างที่พี่หญิงบอกเนาะแวะนิดนึง
แวะก่อน
เรามี Social Commerce
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีณปัจจุบันคือห้องไลฟ์ครับเราจะมีห้อง
ไลฟ์
Live Streaming Room เนี่ยทั้งหมด 5 ห้องด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นแต่ละแบรนด์แต่ละ
อืม ค่ะ
division เนี่ยครับก็สามารถมาใช้ห้อง Live Streaming Room เนี่ยในการไลฟ์ขายของหรือ ไลฟ์กับเหล่าบรรดาดาราศิลปินผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น
อืม
Social Commerce ต่างๆได้เนี่ยจากที่เราเข้ามาก็จะรู้สึกได้เลยว่าห้องมันค่อนข้างเก็บเสียง
ค่ะ
ก็จะเหมาะกับการไลฟ์มากเลยน้องจัสมินไหน
อ่ะทดสอบทดสอบ
ขายสินค้าให้เราหน่อยสิคะกิ้ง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 กดกระดิ่งหน่อย
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะโปรโมชั่นเข้ามาเลยคุณผู้ชมเข้ามาเลยนะคะมีโปรโมชั่นดีๆจาก L'Oreal แน่นอนสินค้ามากมายหลายหลายเลยนะ หลายตัว
หลายตัวกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดกระดิ่ง
เออ
กดติดตะกร้าหน่อยติดตะกร้าหน่อยอะไรอย่างงี้เป็นต้น
อ่าแม่ค้ามือใหม่ต้องขออภัยค่ะ
<laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับห้องนี้
เออเป็นแบบน้ำจงน้ำจิ้ม่
ใช
อะไรเก็บกัน
เราก็จะมาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะครับ ซึ่งก็คือ L'Oreal Academy นั่นเอง ซึ่ง ที่เรามีทั้งหมด 4 Division ใช่ไหมครับหนึ่งใน
ค่ะ
Division หลักของเราก็คือตัว Professional Product Division ซึ่งจะเป็น
อืม
Division ที่มีแบรนด์ L'Oreal Professional กับ Kerastase เนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับช่างผมมืออาชีพซาลอนทั่วประเทศ
อืม อืม
โดยที่ Academy แห่งนี้นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
Academy สำหรับที่จะให้ลูกค้าที่ไม่ว่าจะเป็นช่างทำผมหรือซาลอนต่างๆเนี่ยครับได้มา
อืม เรียนได้
เรียนรู้ได้มาศึกษาถึง best practice ของเราว่า
อืม
อย่างไรจะดีที่สุดสำหรับตัวซาลอนของเขา แล้วก็วันนี้น้องจัสมินจะมีโอกาสได้
อืม ค่ะ อืม
ทำการ make over เส้นผมเบาๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไร
อ่ะลองสะบัดนิดนึง
สะบัดหน่อย before นิดนึง
ให้ดูสภาพว่าเอ้ย ก่อนเริ่ม
โอเค
แล้วก็เป็นยังไงตอนหลัง
ได้ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามารอดู after กันดีกว่า ค่ะ
ได้
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับอาจารย์โทนี่นะคะที่ L'Oreal Academy ซึ่งวันนี้
ครับผม ครับ
อาจารย์จะมาแบบทรีทเมนต์ผมให้จัสมินด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำผมกันนะครับแล้วก็ ทำให้ผมเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราล่าสุดนะครับก็คือAbsolute
ค่ะ
Repair Molecular นะครับตัวนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผมที่แห้งเสียมากยาวนานถึง2ปีนะครับก็เป็นทรีทเมนต์ตัวใหม่ด้วยที่เราภูมิใจเสนอนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยผมจะสุขภาพดียังไงนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับน้องจัสมินก็กำลังทำ เริ่มขั้นตอนในการทำทรีทเมนต์อยู่นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะ present มาก ๆ เลยของตัว L'Oreal Academy แห่งเนี้ยก็คือวิวด้านนอกเนาะเราจะเห็นเลยว่าบริเวณแห่งเนี้ยเป็นซาลอนที่วิวสูงที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับชั้น 32 แล้วก็รวมไปถึงตัวเก้าอี้ที่น้องจัสมินกำลังนั่งอยู่เช่นกัน ก็เป็นเก้าอี้ทำผมซาลอนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็คือ คุณภาพคับจอคับแก้วใช่ไหมครับพี่โทนี่ขา
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวรอกันอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพี่โทนี่ก็จะกำลังมีการใช้ตัว Beauty Tech อีกหนึ่งชิ้นที่บริเวณเคาน์เตอร์ด้านล่างเนาะเราจะเห็นว่าเรามีเคาน์เตอร์Beauty Tech หลายหลายชิ้นมากเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็อยู่ที่ L'Oreal Academy แห่งนี้แล้วเช่นกัน นั่นก็คือฝักบัวโจซ่านั่นเองครับ เดี๋ยวยังไงเรามารอดูกันดีกว่าว่าตัวโจซ่าเนี่ยพอ สัมผัสที่น้องจัสมินได้เนี่ยจะรู้สึกยังไง ซึ่งจริงๆฝักบัวตัวเนี้ยครับมีเขาเรียกว่าอะไรสามารถประหยัดน้ำได้ถึง 69%เมื่อเทียบกับฝักบัวปกติด้วย เดี๋ยวยังไงมารอสัมภาษณ์น้องจัสมินกันต่อดีกว่าว่า หลังจากได้รับสัมผัสจากโจซ่าแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไง
นี่ก็เรากำลังจะเริ่มขั้นตอนการทำทรีทเมนต์ผมนะคะ ฝักบัวประหยัดน้ำ 69% ก็คือ นุ่มมากๆ อาจารย์โทนี่บอกว่าผมจัสมินเนี่ยถือว่าแห้ง แต่ว่าก็ยังไม่แห้งมากเท่าไหร่ ยังอยู่ในขั้นที่พอรับได้อยู่ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดู finish กันนะคะ before after ว่ามันจะเป็นยังไง
นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะกับอาจารย์โทนี่จะบอกว่าตรงตอนนี้รู้สึกว่าแบบผมลื่นแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
เงางามมากขึ้นกว่าตอนแรกใช่ไหมคะ
เห็นไหมครับอย่างที่บอกว่าคือทรีทเมนต์ตัวนี้ครับตัว
ค่ะ
Absolute Repair Molecular Arm เนี่ยครับมันจะช่วยในเรื่องของการเชื่อมแกนผมด้วยนะครับแล้วก็ผมก็เงาเห็นไหมครับไม่ต้องหนีบเราไดอย่างเดียวผมก็จะรู้สึกเงาขึ้นและมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับแล้วเป่าอย่างเดียวครับเป่าไดธรรมดานะครับไม่ต้องไปเน้นเรื่องการหนีบมากขึ้นฉะนั้นมันก็จะปรับโครงสร้างให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันความร้อนได้ด้วยฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเป็นคนชอบหนีบอยู่แล้วนะครับ แนะนำตัวนี้จะต้องใส่ก่อนนะครับแล้วก็ทำให้ผมเงาด้วยนะครับ
อยากให้อาจารย์โทนี่ช่วยแชร์เทคนิค นิดนึงว่าสำหรับผมจัสมินเนี่ยมันจะต้องดูแลยังไงบ้างเผื่อแบบมีคนผม
ครับ
สภาพแบบคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะเทคนิคดูแลผมง่ายๆที่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าน้องจัสมินรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนชอบแฟชั่น
ค่ะ
สีผมสว่างๆฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการดูแลบำรุงเนี่ยมันต้องลึกมากนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าการที่เราไปเลือกแชมพูเองบางทีมันอาจจะไม่ถูกต้องตามโจทย์ที่เราเป็นนะครับฉะนั้นก็ควรจะเลือกที่เป็น professional นะครับฉะนั้น L'Oreal เนี่ยค่อนข้างเลือกในเรื่องของแชมพูที่เป็น professional แล้วก็ตอบให้ตรงจุดจริงๆนะครับว่าผมระดับไหนเสียยังไงเราแก้ไขได้หมดนะครับฉะนั้นก็ให้เชื่อในแบรนด์ได้เลยครับ
เชื่อใน L'Oreal ค่ะ
ถูกต้องครับ
เอาล่ะเป็นยังไงผม
ผมแบบ
เปลี่ยนไปนะคะลุคเปลี่ยนไปไหมคะเหมือนลุคจะเปลี่ยนไปนะอ่ะสะบัดผมนิดนึงเออเออเออ
นุ่มมากชอบมากอ่ะแบบให้ดูใกล้ๆมันแบบ เอ้ย
เออ
เฮ
เอ้อเออ
ยมันแบบ เลิศอะพี่เน
งงมากได้งั้นเดี๋ยวไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่เราอยากจะพาไปชมก็คือลาบูติกครับ
่ ค่ะ อืม
ซึ่งลาบูติกเนี่ยเป็นร้านค้า
ค่ะ
สำหรับพนักงาน L'Oreal โดยเฉพาะเนาะซึ่ง
อืม
ความพิเศษของเราก็คือ เราจะมีสินค้ามากมายให้พนักงานของ L'Oreal ของเราเนี่ยเลือกได้แล้วก็ในราคาพิเศษละกันเนาะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
only for พนักงาน L'Oreal เท่านั้นครับ
ฉะนั้น เราจัดมินไม่มีสิทธิ์มาเยี่ยมชมเฉยๆ
ไม่มีสิทธิ์ ใช่ มีเยี่ยมชมอย่างเดียวเท่านั้นครับก็ลองดูกันได้มี15แบรนด์ในเครือเลย
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านโบเต้ออฟฟิศใหม่ของ L'Oreal เชื่อว่าคุณผู้ชมดูมาถึงตอนนี้หลายๆคนคงจะเกิดความประทับใจแบบจัสมินเป็นแบบ Beauty Tech ที่ทันสมัยมากๆ ยิ่งมาดูออฟฟิศแล้วก็โอ้โห ปังอลังกับวิวหลักร้อยล้านแบบนี้เลย ส่วน EP หน้า EP ที่ 4 Jasmine JUST-IN จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องรอติดตามรับรองว่าสนุกม่วนเหมือน 3 EP ที่ผ่านมาแน่นอน ก่อนจากกันไปค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ The Reporters TV ได้ทุกช่องทางเลย โดยเฉพาะ รายการ Jasmine JUST-IN ใครยังไม่ดู 3 EP ที่ผ่านมาไปดูด้วย 3 EP ฮะ EP นี้แหละ EP ที่ 3 ก็ต้องดูเนาะ ดูย้อนไป EP 2 EP 1 สนุกแน่นอนค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย